เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับเทหน้าตักพากย์ไทยวันนี้จะพาไปชมจังหวะการเชื่อคนยาก เรียกได้ว่าคนไม่เชื่อทำยังไงเขาก็จะไม่เชื่อ และการปะทะกันนี้ครับเกิดขึ้นในศึกการแข่งขัน APT Thailand Exclusive Incheon 2025 จัดขึ้นที่ Paradise Casino Paradise City Incheon South Korea เปิด action มาเป็นทางฝั่งของโต๊ะสกันครับ ตัดสินใจ Open Raise ไปก่อน 100,000 ชิปจากตำแหน่ง Hijack ครับ และก็ทำให้ทุกคนหมอบกันมาหมดจน action มาถึงพี่กวงพิเชษอยู่ตำแหน่ง Big Blind ตัดสินใจ call ตามมาเฉยๆด้วยไพ่ pocket 4หรือคู่ 4 ในมือ flop เปิดออกมาเป็น 3 8 king หัวใจ 2 ใบและในเมื่อบอร์ดเปิดออกมาสูงแบบนี้ครับพี่โต๊ะสกันก็เล่นแบบปกติครับ bet ต่อเนื่องไป 55,000 ชิป แต่ถ้าว่ากวงพิเชษไม่เชื่อครับขอ call ตามไปสักทีด้วยคู่ 4 ของเขานี่แหละ turn เปิดออกมาเป็น 2 โพดำโอ้โห ตอนนี้บอร์ดสามารถพัฒนาไปเป็น flush ได้ทั้ง 2 สีเลยครับ ด้วยบอร์ดนี้นะครับน่ากลัวขนาดนี้พี่โต๊ะสกันไม่รอช้าจัดการ bet ต่อเนื่องไปแบบไม่มีแผ่วใส่ไป 155,000 ชิป ตอนนี้ครับทางฝั่งของพี่กวงพิเชษสามารถพัฒนาไปเป็น straight ได้เพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อย ถ้าหากริเวอร์เปิดออกมาเป็น 5 และริเวอร์ก็เปิดออกมาเป็น 5 จริง ๆ โอ้โหอย่างกระเสกได้แต่การเชื่อคนยากตอนนี้นี่กลายเป็นพัฒนาขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อครับ และในเมื่อพัฒนาขึ้นมาแบบนี้พี่กวงพิเชษไม่รอช้า เปิดเกมบุก bet ใส่ทันทีเลยครับ 250,000 ชิป หรือประมาณ5 big blind เพื่อสร้างความกดดันให้กับโต๊ะสกันได้เยอะ และหลังจากที่พี่แกใช้เวลาคิดประมาณ1 time bank ครับใช้เวลาพอสมควรครับพี่แกก็ตัดสินใจ call ตามมาในที่สุด และดูครับดู reaction ของเขาหลังจากที่ได้เห็น showdown ของคู่ต่อสู้หน้าพี่แกนี่แสดงออกถึงความเสียดายอย่างโคตรชัดถามทุกคนทีครับ ถ้าเราเป็นคนที่ถือไพ่อย่าง 4-4 ติด straight ที่ริเวอร์แบบนี้ คุณจะทำอย่างไรที่ริเวอร์เช็คต่อเพื่อวาง trap หรือจะ bet เพื่อสร้างความกดดันเพื่อหา value เพิ่มทันทีคอมเมนต์บอกกันได้ใต้โพสต์นี้และกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้เบลขอบสนามขอลาไปก่อนสวัสดีครับ